มาดูข่าวนี้กันดีกว่าเห็นข่าวนี้แล้วก็นึกถึงคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ขึ้นมาทันที พี่ก้องจำได้ไหมว่าคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่อ
ครับ
ไทยสร้างไทย
อ่าใช่
แล้วยอมลาออก
อ่า
เพื่อให้ลำดับถัดไปได้ขึ้นมาเป็นสสเนื่องจากคุณหญิงไปชักชวนเขาเข้ามาทำงานการเมือง
อืมอืม
เขาชื่อถากรตันทสิทธิ์
อ่าลูกเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
พอลูกเป็นรัฐมนตรีคุณหญิงบอกว่าคุณถากรคะถ้าคุณมีสำนึกคุณช่วยลาออกจากการเป็นสสบัญชีรายชื่อด้วยได้ไหมคะ
อ่า
แล้วก่อนหน้านั้นถากรก็จะโหวตแปลกๆอยู่เสมอ
ครับแกเป็นแกอาจจะมีอาชีพเกษตรกรนะฮะเป็นชาวสวนสวนมติพรรคตลอดเลยอ่ะ
นะฮะ <laughs> ล่าสุดแกก็สวน
อ่า
เออก็เลยอยากจะทวงแทนคุณหญิงสุดารัตน์ ว่าคุณถากรครับ คุณถากรกรุณาลาออกเสียเถอะครับ
อืม
เมื่อหัวจิตหัวใจมันไม่เป็นไทยสร้างไทยเมื่อจุดยืนมันไม่เป็นไทยสร้างไทยและเมื่อลูกได้ไปเป็นรัฐมนตรีแล้ว
อืม
มันรู้กันทั้งสามโลกและจักรวาลนี้แล้วว่าคุณเป็นใคร
อืม
ไปกราบคุณหญิงสุดารัตน์กราบลาขอบคุณทุกสิ่งที่คุณหญิงให้ แล้วไปเป็นตัวของตัวเองซะ จะไปอยู่ในพรรคเพื่อไทยในตำแหน่งใดเอาเลยเอาให้มันชัด
อืม
นี่เราเรียกร้องแทนจริงๆนะ คือมันเป็นเรื่องไม่สง่างาม มันดูไม่ไม่ไม่อกสามศอกอะพี่
ครับ
นะ คุณหญิงเขาให้คุณเยอะนะ ให้ใจให้โอกาสให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะ วันนี้ไทยสร้างไทยก็ยกโพลมาตบหน้ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยบอกคุณเห็นโพลไหมอะคนไทยก็สิ้นหวังกับคุณแล้วอะ คุณหมดความชอบธรรมแล้วนะ คนที่เรียกร้องคือปริเยศอังกูลกิติโฆษกพรรคไทยสร้างไทยบอกผลสำรวจของนิด้าโพลมันสะท้อนความล้มเหลวของการเมืองไทยในยุคปัจจุบันซึ่งถือเป็นช่วงที่ประชาชนผิดหวังรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งทั้งต่อฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติความผิดหวังที่ผ่านมามักเกิดจากปัญหาการทุจริตและเศรษฐกิจ แต่หลังเลือกตั้งปี หกหก ความผิดหวังกลับมาจากการที่ทุกฝ่ายทางการเมืองผิดคำสัญญาทำให้ประชาชนสิ้นศรัทธาแม้จะเลือกตั้งด้วยความหวังแต่เพียงสองปีกว่าความหวังกลับพังทลายเพราะนักการเมืองขาดความสุจริตทุกพรรคต้องทบทวนตัวเองไทยสร้างไทยก็มีการปรับทิศทางเน้นผลักดันการเมืองไทยไปสู่การเมืองที่สุจริตตรงไปตรงมาและเน้นนโยบายที่ทำได้จริงพร้อมเชื่อว่าประชาชนต้องการความจริงใจในการทำงานมากกว่าคำสัญญาที่ไร้ความรับผิดชอบ นายปริเยศปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นต่อคดีการเมืองที่อยู่ในศาลแต่ระบุว่าไม่ว่านายกจะหลุดจากตำแหน่งหรือไม่ประเทศก็ไม่ได้อะไรจากการทำงานของรัฐบาลสองปีที่ผ่านมาอยู่แล้วและหากเป็นผู้นำประเทศอื่นคงไม่ปล่อยให้สถานการณ์ลุกลามมาจนถึงเวลานี้ดังนั้นการไม่ลาออกของนางสาวแพทองธารชินวัตรจึงเท่ากับเป็นบรรทัดฐานของรัฐบาลชุดนี้ว่าไม่พร้อมจะรับผิดชอบใดๆเขาจึงบอกว่าหากพรรคเพื่อไทยยังเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะสร้างความชอบธรรมคงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีการผ่านเพราะที่ผ่านมาแก้ปัญหาเพื่อตัวเองมากกว่าแก้ปัญหาให้ประชาชนส่วนพรรคร่วมรัฐบาลเองก็คงต้องทบทวนท่าทีของแต่ละพรรคในอนาคตเช่นกันเนื่องจากทุกพรรครัฐบาลมีส่วนรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ
อืม นะ คือแม้ว่าเราจะบอก อย่างไรก็ตามว่ามาสะท้อนความล้มเหลวนะแต่รัฐบาลก็บอก
ครับ
ไม่นะ
ไม่
โพลก็แค่โพล
อืม
อืมแต่ถ้าโพลออกมาดี
เห็นไหมประชาชนเขาสนับสนุน
เออ เออนะ
นั่นแหละ
เนี่ย
นะ